好きです。唐突唐突に告白ありがとう、嬉しい。え、今年で大学いちねん生で将来何やりたいとか全く思いついて思いつかないのです。はずまはどんな夢とかありますか？これ超わかる。
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องป้ายยากันอีกเช่นเคย วันนี้ผมมีไมค์ตัวหนึ่งมาแนะนำนี่รุ่นนี้ Godox MoveLink M ทู ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ไร้สายที่มีราคาค่อนข้างน่ารักมาก อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่า ในราคานี้คุณจะได้ไมค์สองตัวรับหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาค่อนข้าง ถูกเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆในท้องตลาดนะ ซึ่งค่าย Godox เนี่ยยี่ห้อนี้ใครที่เล่นพวกอุปกรณ์กล้องก็น่าจะ รู้ชื่อเสียงของเขากันดีอยู่แล้วว่าไว้ใจได้คุณภาพโอเคเลย บนกล่องก็จะมีบอก สรรพคุณ ซึ่งก็มีทั้งภาษาจีนและอังกฤษนะ อันนี้ก็จะบอกว่า มีขนาดเล็กมาก เสียงมี คุณภาพสูง ใช้งานได้ทั้งโหมดโมโนและสเตอริโอ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณ หก ชั่วโมง แล้วก็ ตัวคลิปเนี่ยเป็นแม่เหล็ก แล้วก็มีเคสที่สามารถชาร์จได้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ปึ๊บ อ่า เปิดมา กล่องค่อนข้างทำมาเป็นระเบียบทีเดียวนะ ก็ มีอันนี้เป็น Dead Cat อ่า ถ้าไปดูก็คือเอาไว้สวมกับตัว ไมค์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพระเอกของเราไมค์ อันนี้จะเป็นเคสนะครับ เปิดมาก็จะมีอุปกรณ์อยู่สามตัว นี่วางไปก็จะเป็นแม่เหล็กดูดเลย ตัวเคสนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ คุณต้องเสียบสาย ยู เอส บี ซี เข้าที่ช่องนี้เพื่อชาร์จอุปกรณ์สามตัวพร้อมกัน ข้อดีคือค่อนข้างเล็กเลยแหละ ขนาดน่าจะประมาณกล่องแว่นครับ ในนี้ ในนี้มีอะไรเอ่ย ในนี้ก็จะเป็นพวกสายต่างๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูทีละอัน อันนี้ก็เป็นสายคล้องข้อมือเนาะ ก็เราจะคล้องไปอย่างนี้ อันนี้ก็ ไปร้อยเข้ากับ อ่ะ เนี่ยตัวเคสเขามีที่ร้อยให้อยู่ มี เอ่อ อันนี้เป็น ยู เอส บี ซี ให้มาสามเส้นเลย ก็คือ ในกรณีที่จริงๆเราก็ใช้แค่เส้นเดียวแหละชาร์จใช่ไหมต่อปุ๊บจบ แต่ว่าจริงๆถ้าเราแบบไม่ได้พกเคส หรือ เคสมันหายหรือเสียเนี่ย จริงตัวไมค์ก็สามารถชาร์จโดยตรงได้นะ ก็คือเสียบชาร์จที่ช่องนี้เลย เขาก็เลยให้มาสามเส้น อันนี้เป็น ไมค์ลาวาเลียนะ สำหรับต่อเข้ากับ ตัว ตัวไมค์อย่างนี้ ก็ จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นไมค์อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้ลาวาเลียเนี่ย เราก็ อันนี้ เสียบจุ๊บเข้าไปได้ปุ๊บ อ่ะ ก็จะสามารถ ใช้ไมค์อย่างนี้ได้ อ่า มีอะไรอีก มี สาย อันนี้ก็จะเป็น ที อาร์ เอส to ที อาร์ เอส นะ นะ มีสองขีด สายนี้เวลาใช้ก็ ฝั่งหนึ่งก็จะต่อเข้ากับตัวรับ ก็ปลายเนี่ยก็เอาไปต่อกับกล้องหรืออุปกรณ์ที่เราจะใช้บันทึกเสียง ก็จะเป็นช่องที่เสียงเข้า แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น สาย ที อาร์ เอส to ที อาร์ อาร์ เอส ก็สังเกตว่า ฝั่งหนึ่งจะมีสองขีด ฝั่งหนึ่งจะมีสามขีดนะ ไอ้ฝั่งสองขีดเนี่ยต่อเข้าตัวไมค์ ส่วนไอ้ฝั่งสามขีดเนี่ยก็ต่อเข้ากับพวก แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน แล้วแต่ว่าเราจะต่อกับอะไร เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะใช้สามขีดนะ ถ้าเป็น อุปกรณ์สำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปอ่ะ มือถือแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะต้องใช้สามขีด สองขีดนี่ก็คือพวกกล้อง พวกไมค์เนี่ยแหละ อันนี้ก็ลาวาเลีย ลาวาเลียเขาใช้มาสองตัวนะครับ เพราะเรามีไมค์สองอัน ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ เป็นแม่เหล็กปะ เอามาแปะกับไมค์เหรอ เออ เนี่ยเป็นแม่เหล็กจริงด้วย ก็สามารถ อ่า ผมรู้ออกแล้ว สมมติว่าอันนี้เป็นเสื้อเนาะ อ่า ผมให้เอ เอ แถบนี้เป็นเสื้อนะ แล้วก็อันนี้ไว้ข้างหลัง แล้วเวลาเราจะติดไมค์เราก็ปั๊บดูดไป มันก็จะ ยึดติดได้อย่างนี้ เห็นไหม เออ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ของตัว ไมโครโฟนตัวรับกันสักหน่อย เดี๋ยวผมเคลียร์โต๊ะก่อน สักครู่หนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องมันสักหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นเคส เอ่อ เวลา เวลาที่เราเสียบสายชาร์จเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวผมลองต่อ ด้านข้างเนี่ยมันจะมี ยู เอส บี ซี พอเสียบปุ๊บ นี่ตรงด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีไฟบอก สถานะว่ามันกำลังชาร์จอยู่ ถ้าเราเปิดขึ้นมา ก็จะเห็นว่า มันมีแบตสถานะ อันนี้ก็คือมันเต็มมันก็เลย นิ่งๆ ถ้าเกิดว่าแบตมันลดเนี่ย มันก็จะเป็นรูปแบตขึ้นทีละปึ๊บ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 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ผมถอดสายก่อน ก็เวลาใช้งานเนี่ยก็ง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวรับนะครับ สังเกตง่ายๆตัวรับ ก็จะมีสองช่องอันนี้ ช่องใส่หูฟังกับช่องต่อเข้ากับกล้อง ปุ่มก็จะมีแค่ ปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียง ของไมค์ ฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มเชื่อมต่อปุ่มแพร แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จ อันนี้ด้านล่างเนี่ย ผมพูดจริงๆว่าผมตกใจนิดนึงคือ ไอตัวเคสตัวดีไซน์อะไรของวันนี้มันดูดีมากเลยนะ แต่มันดันแปะสติกเกอร์ คิว ซี ที่แบบ ดูเซินเจิ้นมากเลยอะแบบของจีนแดงมากเลย อ่าวัสดุก็ ตัวไอตรงขอบด้านนอกด้านข้างด้านหน้าน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็แต่ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติก อันนี้จะเป็นคลิป ก็คือหนีบได้ ซึ่งจะใช้งานคู่กับไอ้แม่เหล็กกลมๆที่เมื่อกี้เราได้หยิบไปดูให้ดูแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิด เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย สังเกตว่า มันจะเป็นรูปเหมือนมี มีเอ่อเป็น ขีดขั้นอยู่ ก็คืออันเนี้ยผมยังไม่ได้เชื่อมต่อ เดี๋ยวผมลองหยิบอีกตัวหนึ่งมา แล้วผมก็กดเปิด อ่ะ สังเกตนะครับ นะฝั่งซ้ายเชื่อมต่อแล้ว ฝั่งขวายังไม่เชื่อม อันนี้ก็คือ เรามาดูที่หน้าจอตัวนี้ อันนี้คือไมค์ตัว A ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อย ซึ่งตัวไมค์เนี่ยสำหรับฝั่งไมค์นะ มันจะมีปุ่มที่แตกต่างกัน คือไม่มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แต่ว่าจะมีปุ่มมิว มิวไมค์ได้ กดปุ๊บก็จะมิวไมค์ ฝั่งขวาก็ในกรณีที่มันแพ้ไม่ติดแล้วกดตรงนี้มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อเข้ากับตัวแม่อีกที เดี๋ยวผมลองพูดดูนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ ผมต้องเปิดไมค์ก่อน เวลาเปิดไมค์แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีกราฟเสียง เวลาผมพูดเนี่ย มันก็จะมีอันนี้ขึ้น ซึ่งก็จะขึ้นทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ฮัลโหล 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 test หนึ่ง test สอง test สาม test สี่ test ห้า test หก test เจ็ด test แปด test เก้า ก็คือเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าเนี่ยเสียงเข้าแล้ว ไม่มีหูฟังเสียบก็รู้ว่ามันเข้าแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมลองอีกตัว อันนี้ก็เป็นไมค์ตัว B เปิดปุ๊บ ก็เชื่อมต่อความใช้งานทันที อันนี้คือเชื่อมต่อไวมากเลยนะครับ ก็เห็นนะ ซึ่งสังเกตว่าตรงเนี่ยมันจะมีบอกด้วยว่าเป็นสเตอริโอ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะ โดยการกดปุ่มด้านข้างนี่ พอกดปุ๊บ อันนี้เป็นการบันทึกเสียงแบบโมโนอยู่ กดก็จะเปลี่ยนเป็นสเตอริโอแล้ว ก็คือเลือกใช้ได้ตามความต้องการ แล้วก็ที่ไมค์เนี่ยเราก็จะตัวรับเนี่ยตัวแม่เลย เราสามารถเพิ่มลดเสียงได้ ก็จะบวกเดซิเบลเข้าไป อันนี้ผมเลือกบวกศูนย์แต่ถ้าเกิดคนนึงพูดเบาคนนึงพูดดังก็เลือกปรับได้อิสระนะ คือมันไม่ได้ปรับพร้อมกันทั้งสองไมค์เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ไมค์ A ดังขึ้นหรือไมค์ B เบาลงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัว Dead Cat นิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น Dead Cat ที่เขาให้มา ก็สังเกตว่าจะมีรูไมค์อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ เราก็แค่ประกบลงไปปุ๊บมันก็จะล็อก น่ารักน่ารัก น่ารักว่าเป็นทรงแอฟโฟ ก็ไอเนี้ย Dead Cat ก็เอาไปช่วยเวลาเราอยู่นอกสถานที่นะ เวลาลมแรงๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ทำให้เราไม่โดนเสียงลมรบกวน ลองพูดดูก็ ลองดูกราฟเสียงนะปึ๊บฮัลโหล test หนึ่ง test สองก็ เสียงก็จะเข้าปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา test คุณภาพเสียงของไมค์รุ่นนี้ให้ฟังกันว่า เสียงเป็นยังไง สักครู่ครับผม ผมก็จะ อัดเสียงกับคอมแล้วกันเพราะว่ากล้องเนี่ยผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ ก็ต้อง ต่อคอมแทน นี่ก็จะเป็นเส้นนี้ ก็คือมีสองขีดกับสองขีดฝั่งหนึ่งเราก็ต่อกับช่องซ้าย แล้วก็เอาเนี่ยไปต่อกับเข้าเข้ากับช่องไมค์ของคอมพิวเตอร์เรานะครับเดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นเสียงที่ผมพูดผ่านไมค์ Godox MoveLink นะ อันนี้ไมค์ก็จะติดอยู่ที่คอเสื้อของผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองพูดไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วลองฟังกันดูว่าคุณภาพเสียงที่มันทำได้นั้น จะเป็นอย่างไร ก็ one two three four five six seven สวัสดีครับ และนี่ก็คือช่องป้ายยา ผมก็จะมาป้ายยาไมโครโฟนไร้สาย รุ่น Godox MoveLink ผมซื้อมาในราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาท แล้วทำไมผมต้องพูดสำเนียงนี้ เอ่อ แล้วผมจะพูดอะไรต่อ ผมเกลียดรัฐบาลประยุทธ์มากเลย ทำยังไงรัฐบาลนี้มันถึงจะตายไปหมดเลยนะ ทำยังไงนายกตู่ถึงจะลงจากตำแหน่ง แล้วผู้ว่ากรุงเทพจะเลือกใครดี คุณวิโรจน์ดีไหม หรือคุณชัชชาติ แล้วคนที่เหลือล่ะ ไม่เลือกมันได้ไหมอ่ะ แต่ละคนดูไม่น่าเชื่อถือเลย เห็นเข้าท่าอยู่แค่สองคน แล้วนี่รีวิวมันไปการเมืองได้อย่างไร โอเค เสียงพูดที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ
悩む人ってすごいたくさんいると思う。はーちゃまも実際に悩んでた。めっちゃわかる。